คือรีประกอบแบต
อืม อ้าว สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี บอโจ เอฟ ซี หลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับ ตอนนี้ที่สมเด็จครับ แวะมาเบิ่งรถเสี่ยเอ็มครับ โอ้ พรุ่งนี้แล้วแม่นบ่ครับ
ครับ
อ๋อที่ว่ามาใส่แอร์เนาะครับเนาะ
นี่ ครับอันนั้นแอร์ตอนนี้เปิดแอร์ได้แล้วเดี๋ยวแต่ประกอบเฮ็ดสีแล้วก็
อืม ของเพิ่นนี่ลักษณะโล่ง
ประกอบ
หม้องนี้ตู้นี้สินั่งได้บ่เถาะ
อ่านะ
คือมีเพิ่นเพิ่นมีเก้าอี้บ่ครับนี่
มีมีเก้าอี้นะครับตัวนั้นเอาไว้นี่คือนั่งหันหน้าไป
อืม
เตียงเมื่อกี้นี่ก็ครอบเต็มนี่นอนเน้นนอน
แอร์ได้แล้ว
แอร์ได้แล้วครับเปิดได้แล้วเปิดเบเกอร์รีโมทเปิดเลย
อืม อ๋อ
สร้างแอร์ก็เพิ่งไปเมื่อกี้เนี่ย
ครับ แสดงว่าเพิ่นตามไทม์ไลน์ของพ่อกานต์ชัยมาเนาะพ่อกานต์ชัยพระเอกฮอดดี้
ครับ แม่น
พระเอกฮอดดี้มาเฮ็ดนี่ พ่อกานต์ชัยก็ออกมาเฮ็ดนี่ อันนี้ของเสี่ยเอ็มครับ เสี่ยเอ็มไทรถแห่ อ๋อ แป๊บเดียวฉ่ำแล้วตัวนี้
อ่าต้องถ่าสักพักหนึ่งครับประมาณจักสิบนาทีปิดหมดสิบนาทีนี่เย็นถ้านอนตำแหน่งนี้แอร์อยู่นี่มีหนาว
เออ แม่นครับ
เปิดได้ประมาณจักสี่ห้าชั่วโมงก็ต้องปิดแล้วครับเนี่ยเพราะว่ามันมันอยู่ไกลมันส่องไปเออถ้าถ้าเขาเปิดข้างไว้มันดันไปพุ่นแต่เขานอนใต้ถ้าแอร์บ่ถึกนะก็สิสิอยู่ได้ตลอดอยู่ให้ <coughs> เอาใบพัดมันมันส่องไปใส่ก็ได้บ่โดนตัวเขา
ครับ
ครับกระสันมันสิหนาวโพด
แบต แบตลูกนี้ได้จักชั่วโมง
อ่าได้แปดถึงสิบสองชั่วโมงครับ
ครับ
ถ้าอากาศแบบนี้เนี่ยได้ประมาณสิบสองแต่ถ้าร้อนร้อนประมาณจักอ่าสามสิบองศาจังสิภายนอกก็สิได้จักแปดองศาเอ้ยแปดแปดชั่วโมงครับถ้าอยู่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้านี่ก็เปิดซ้ำนี่ก็ถือว่าได้ได้สิบสองชั่วโมงล่ะ
อืม ครับ อืม ครับ บรรยากาศ โอ้ ได้ ถือว่า เหมาะพอดีเนาะครับ ไอ้ตัวนี้ ตัวนี้เป็นหลังคาต่ำ
แม่นหลังคาต่ำเตียงเตียงมันก็อยู่ประมาณสามสิบเซน
เนาะ คอมพิวเตอร์ สามสิบเซน อยู่อยู่ประมาณปิด
นั่งกับ
ปิดซุ้มล้อพอดี
อ่าปิดซุ้มล้อแม่นครับเอาข้างซุ้มล้อพอดีนั่งกาสบายสบายสมมติว่าเขานั่งเนาะแล้วก็มีมีเบาะอีกมันก็ยังเหลือตัวนี้สูงอยู่
ครับ ว่าเพดานห่างอยู่
แม่น มันจะเหลือประมาณจักสิบเซนแต่ยังยังโอเคเฮ็ดสูงหลายบ่ได้ครับ
อืม ครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นหลังคาต่ำเนาะ
แม่นครับ
คอมพิวเตอร์หลังคาต่ำ เอา พอดีเสี่ยเอ็มเพิ่นว่าไอ้พี่อยู่ใกล้บ่ซั้นแวะเบิ่งผมก็เลย
<laughs>
มา
ตอน
ผ่านมาธุระ
ตอนแรกนัดนัดวันพุธแต่ว่าเราเพิ่มงานเตียงก็เลยขอเพิ่มอีกมื้อนึง
สมเด็จ อื
แต่พอดีพฤหัสจะส่งงานมื้อเช้าจะเอารถไปล้าง
ม อ๋อ ตอน
ทั้งทั้งนี้กาทาสีเตียง
ครับ
ประมาณเที่ยงกันแล้วแล้ว
ตอนแรกนี่บ่มีเตียง
ตอนแรกผมมีเตียง
งานจบที่ส่งมอบมื้อนี้
ที่ แอร์กับเคาน์เตอร์
มีแค่แอร์กับเคาน์เตอร์
แบนครับ มาปุ๊บก็เลยว่าเฮ็ดเตียงให้มันแล้วซะมันจังได้นอนไปเลย
เตียงนี่ก็สามสิบเซน
สามสามสิบครับมีพ่นซุ้มล้อ
อ๋อ อืมอืมอืมเหมาะพอดีครับพี่น้องกระทัดรัดอ๋อเอาว่าคลิปนี้พามาเบิ่งบรรยากาศรถเสี่ยเอ็ม เดี๋ยวเพิ่นก็ได้รถเรียบร้อยแล้วได้ออกงานแล้วบัดทีนี้เอ่อตัวเบาะสองตัวใส่เจาะใส่ตรงนั้นบ่ครับ
ครับแมนอยู่
ตรงกล่องนั่น
หน้าของมันจะไปนั่งในพอดีพื้นที่ว่างขากันอยู่ประมาณจักสามสิบเซนนี่กัน
อืมอืมอืม
ถ้าว่างขาได้ครับ
ครับ
เพราะว่ารถมันช่วงสั้นมันจะสั้นกว่าตัวหลังคาสูงอยู่ห้าสิบเซนเด้
ครับ
ตัวนี้ถ้าหลังคาสูงนะพื้นที่ก็จะว่างขาได้หลาย
ครับ
เฮ็ดเฮ็ดไปตามพื้นที่รถ
ครับ
อันนี้ก็ขั้นที่สองที่ที่เฮ็ดปกติเฮ็ดแต่หลังคาสูง
ครับ
แต่ว่าคันนี้ขับดีมันหลังคาเตี้ยแล้วมันสั่นมันกระทัดรัดมันก็เลยขับดีกว่าเด้เครื่องเดียวกันช่วงล่างด้วยกันแต่ว่าสั่นกว่า
หลังหลังคาเตี้ยอีกคันหนึ่งของรถสาวน้อยเฮาป้ายแดงคันนั้นมาเฮ็ดนี่บ่
ครับแมนรุ่นเดียวกันเลย
หลังคารถพระรถพระน่ะ
แมนครับแมนคันคันรุ่นรุ่นเดียวกันเลยอันนั้นนะ
อ่า รถพระของสาวน้อย
ครับแมนครับ
<coughs> ของลำเพลินโชว์
ครับ
รถป้ายแดงคันนั้น
อันนั้นป้ายแดงเลยแต่อันนั้นเป็นรถยนต์นั่งส่วนบุคคลสิบเอ็ดที่นั่งก็เลยมีเบาะ
เอามาเฮ็ดนี่ มีเบาะมาพร้อมคันนั้นแล้วก็
ครับแมน
ถอดเฮ็ดห้องพระช่วงนั้น
ครับแมนแมน
ช่วงเคาน์เตอร์
ครับ
ตรงนี้มันเป็นรถบรรทุกป้ายเขียว
ครับอันนี้ป้ายเขียวครับ
ครับ อืมอืมอ๋อ แสดงว่ารู้หม้องแล้วไกลบ่ไกลบ่ไกลผมก็อยู่นี่ล่ะกำมะลาไสยอยู่กสิณเราคือกัน
คือ อันนั้นก็จะเป็นรถลากรถรถบ้านนี่ก็ไม่เห็นนะครับเนี่ยนี่ครับอันนี้ครับครับเนี่ย
เนี่ยบัสเนี่ย ของผู้ใดครับเนี่ย
ของลูกค้าอันนี้ลูกค้าอยู่สกลครับ
โอ้ แต่จัดรถบัสนี่สิทำภายใน
อันนี้อันนี้ทำให้ได้รถ
สีเดียวเขาเจ้าจะไปทำเอง บัสนี้จะมาทำเป็นรถบ้านเหรอ
แมนครับอันนี้เริ่มเป็นหลังคา
โอ้
ได้พื้นที่กว้างครับเตียงได้นอนได้สี่คนมีห้องน้ำมีหมองนางเล่นมีห้องครัวมันตามขนาด
สวย เออตัวนี้ดีว่ะผม
อันนี้ <laughs> ใหญ่
คือคือ
อีหลีแล้วอ่าถ้าเป็นหมอลำ
เรา แบบนี้ดี
เหมาะครับเพราะว่าจดทะเบียนก็จดได้ถ้าเป็นหมอลำเด้ถ้าเป็นคณะหมอลำ
อ่ะ อ่ะ
ครับได้ง่ายเป็นองค์กรเป็นอย่างนี้จะจดรถบัสนี่ได้ แล้วก็เฮ็ดได้เต็มที่
อันอันอันนี้อันนี้เจ้าของเพิ่นนี่เพิ่นเอาไปเฮ็ดกิจการหยังครับ
อ่าอันนี้เขาจอดไว้ในสวน
อ๋อ
แต่ว่ารถวิ่งได้เด้มาจากโคราชวิ่งมาจากโคราชเลยครับ
อันนี้งานงานตัวนี้มาจากโคราช
วิ่งมาแล้วก็มาจอด ครับแมน อันนี้เป็นรถมินิบัสเขาเอิ้น
แสดงว่าเราหาซื้อรถมินิบัสก็น้อยๆหน่อยมาเฮ็ด
แมน คันนี้ประมาณแสนสอง
ตัวรถน่ะ
ราคา แมนครับ แต่ว่าถ้าเขากะว่าจะขับไปเรื่อยๆก็ต้องเอารถที่เครื่องดีได้จักหน่อย
เดินทางได้ไกล
ครับแมนเอารถที่มีอยู่นั่นแหละ
อืมอืมอืม
เอามาเฮ็ดครับ
มูลค่าเปิดเผยได้บ่ครับถ้ามินิบัสตัวประมาณเท่าใด
อ่า อันนี้ซื้อมานี่แสนสอง
บ่ตัวราคาเฮ็ด
เฮ็ดเฮ็ดนี่
บิลนี่
ผมคิด เฉพาะค่าแรง กับงานใหม่นี่ แสนห้า ทั้งหมดเลย
อืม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 
ครับ บ่รวมอุปกรณ์ระบบไฟอย่างบ่รวมมีแต่งานใหม่
ครับ
ที่นี่งานใหม่ยกตัวอย่างคันนั้นเฮ็ดสำเร็จแล้ว
ครับ
คันนั้นแสนห้าครับเบิ่งกับคันนั้น
อืม
จะได้รูปแบบใดแสนห้าครับมีค่าแรงกับใหม่ทั้งหมดเลย
เนี่ยเนี่ย อ
คืรับรวมค่าสร้างแต่ว่าบ่รวมอุปกรณ์
ม ตัวนี้ตัวนี้ต้องต้องมีเป็นเทรลเลอร์เป็นตัวรถลาก
เป็นรถลากครับแม่รูปรูปแบบการเฮ็ดคล้ายๆกันขนาดพื้นที่กันใกล้ๆกัน
โอ
ขอ้งครัวใหญ่เลยครับ
โอ้โอ้ตัวมินิบัสสิเฮ็ดแบบนี้
อ่าบอกครับการจัด จัดรูปแบบคล้ายๆกันแต่บ่บ่คือเพราะตัวนี้มันสเกลใหญ่กว่าอีกเด้
ครับ
อันนี้กว้างครับอันนี้ก็พื้นที่ของครัว อันนี้ของน้ำ มองนี่ก็ปรับเป็นเตียงได้ ปรับเป็นมอเตอร์ยุบลงได้จะนอนในคนหนึงแบบกว้างๆเลยได้ครับเนี่ย
ครับ
ประมาณแปดสิบเซนนอนได้อันนี้ก็เป็นเตียงเตียงหกฟุตเตียงเอาเบาะที่นอนบ้านเขาเลย วางปึ๊บเลย
เนี่ย
ครับที่นอนบ้านเลย
เอาโซนนี้โซนนี้โซนนอน
ครับแมนเตียงนอนเลย
ออกจากนี้ไปครัวห้องน้ำโอ
ครับ ครับแมน้ตามรูปแบบ
แล้วก็ใส่
เก็บของก็ได้หลายเก็บของได้หมดเลย
ตัวรถลากไป
ข้างใต้วางแบตเตอรี่
เออ อันนี้เจ้าของเพิ่นประกอบการหยังนี่
อ่าอันนี้ก็จะไปจอดไปอยุสวนเรื่องครับ
สวนกันอ๋อ
ครับบ่บ่บ่เน้นลาก
บ่เน้นลาก
แต่ว่าก็ลากได้เพราะเราก็ลากมาแล้ว
แสดงว่าตัวโครงมันเนี่ยเพิ่นไปซื้อมือสองมา
เราเฮ็ดเอง เราเฮ็ดโครงตอนเราเฮ็ดภายในบ่ได้
อืมเอาบ่คือ คือดีแต่คือจริงแท้
ครับ เฮ็ดมาผมก็
มาจากไสนี่
อันนี้ก็จากสกล
สกล
เอาแต่โครงมาซื่อๆผมมาเฮ็ดภายนอก อ่าค่าแรงภายนอกอยู่ที่สองหมื่น
ครับ
ภายในรวมอุปกรณ์แสนหกครับ ได้แบบนี้หมดเลย
อื ม เอาเอาเอาเดี๋ยวมาเบิ่งเอาบ่ไกลบ่ไกลตัวครับอยู่ใกล้ๆคนกาฬสินธุ์นำกันบ่เก่งเก่งเก่ง
<laughs> ครับ
คิดมักแล้วได้บัดนี้ <laughs> เอ่อด่านขุนทด อืม
อันนี้รถปลดป้ายประเทศ
นี่ รถยังครับนี่
รถรถแจ้งปลดป้ายแล้วแจ้งจอดแล้ว
อ๋อแจ้งจอดแล้ว
แต่กี้เป็นรถอ่าโดยสาร
ครับ
เขาก็มาปลดป้ายจอดแล้วครับเขาก็ไปจอดไว้อยู่สวน
ครับ ครับ อืม
มีแอร์แอร์กำลังทำงาน จะมีแต่เสียงเสียงพัดลม
พัดลมเนาะ เอาครับพี่น้องครับพามาเบิ่งบรรยากาศนะครับ รถทำรถนอนนะครับของ คันนี้เป็นรถของเสี่ยเอ็มครับเสี่ยเอ็มไทยรถแห่นะครับพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ รถนะครับ ตรงอยู่ที่ บ้านสวนนะครับสมเด็จนะครับเป็น หลายคันในทีมงานองค์กรสาวน้อยให้ก็เป็น รถพระ คันล่าสุดที่สาวน้อยลำเพลินโชว์กับมาเฮ็ดครับของพระเอกฮอตดี้ พ่อกานต์ชัยนะครับมาเฮ็ดแล้วก็นี่ของเสี่ยเอ็มไทยรถแห่นะครับเอาคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับ พามาเบิ่งบรรยากาศรีวิวรถ นอนนะครับรถตู้วันมาเฮ็ด เป็นรถนอนของเสี่ยเอ็มนะครับเจอกันในคลิปหน้า นะครับกับบรรยากาศ เรื่องราวข่าวข่าวทาง องค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาแล้วก็ข่าวข่าวของอีหลาน้อย อุ๋งอิ๋งรัตนพรเพชรบ้านแพงนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้เท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับทางช่องสอนหนุ่มทะเบียน เจ วัน Official ครับสวัสดีครับ